กลั้นตดบ่อยๆ อันตรายโดยไม่รู้ตัวครับ ตดเป็นกระบวนการขับลม หรือแก๊สในกระเพาะอาหารครับ และก็ลำไส้ครับ โดยเจ้าตดครับจะประกอบด้วยแก๊สที่ไม่มีกลิ่นถึง 99% ครับเพื่อนๆ อันได้แก่แก๊สไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และก็ไฮโดรเจนครับ แล้วก็รวมถึงออกซิเจน และมีเทนครับ ส่วนแก๊สที่มีกลิ่นนั้นมีเพียงแค่ 1% ครับเพื่อนๆในตดเท่านั้นครับ ซึ่งแก๊สมีกลิ่นก็เกิดจากการหมักหมมของอาหารในลำไส้ครับ ก่อให้เกิดเป็นกำมะถันต้นเหตุของกลิ่นเหม็นนั่นเองครับ การที่เรากลั้นตดก็ไม่ใช่เรื่องดีต่อสุขภาพสักนิดเลยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิว่าร่างกายของเราครับต้องการผายลมเพื่อระบายแก๊สของเสียออกจากร่างกายครับ ดังนั้นครับผมหากเราไปกลั้นตดบ่อยๆ แก๊สที่ร่างกายครับควรจะได้ระบายออกมาก็อาจจะตีกลับเข้าไปในเลือดและตับแทนครับผมเป็นการเพิ่มของเสียให้แก่ร่างกายของเราเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ดังนั้นถ้าเรา ปวดตดก็ควรที่จะตดครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยเวลาตดตอนนั้นมีคนอยู่เยอะหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันจะทำให้เหม็นได้นะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเรา ภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน